กันกันกับเลออนห้องแรก ห้องที่สองก็เธอ
แล้วผมว่าแล้วผมว่า
ห้องที่สองอ่ะจะคุยกันหรือเปล่าก่อน เบสกับมอส
โอ้ my god
ไอพี่ เบสเขาพูดเก่งพี่เบสพูดเก่ง
ห้องที่สามคือฮาร์ดกับจัม ห้องที่สี่
จริงว่ะ
ปิง เอาแล้ว
แล้วเอาแล้ว ตายขึ้นเยอะ
มีหรือเปล่านะ
เอเพชรบอกว่าขำห้องสอง ปิงนอนกับ
ลุ้นเวอร์
เฮ้ย แอม
ถามจริง จบ
จบ ไอแซมบอกจบ
ยินดีด้วยนะ
ดีมากเธอมีหน้าที่ในการปลุกนางทุกเช้าเข้าใจหรือเปล่า
โอ้พี่ก้อง
หน้าที่อันใหญ่หลวง
เธอเจอแน่อาบน้ำชั่วโมง45 นาทีมึงเจอแน่นอน เจอ
ตาย
แน่ ตอนเช้ารบกวนตื่นก่อนเลยรีบอาบให้เสร็จก่อนแล้วก็พอกลับเข้าห้องปุ๊บรีบแก้ผ้าแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนเลยคนแรกไม่งั้นเจอแน่1 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะว่าไม่เตือน ห้องต่อไป ห้องที่เท่าไหร่
ห้องที่ห้า
ห้องที่ห้า
ใครอ่ะมีนเหรอ
โอเค
โอ้โหให้ออกเร็วกว่านี้นะ
จับพลาดไปอันเดียวเลย
อย่ามีนกับบอสนะ อย่านะ อย่ามีนกับบอสนะ
มีนกับ
บอส
ว้า ใครพูดอะพี่ชามเหรอ
เวลาถ้ามาพูดสวยกูไม่ถูกดีว่ากูทายถูกตลอดเลย
โอ้ แล้วคู่นี้ดุดันซะด้วย
ตื่นเช้า ตื่นเช้าแน่นอนครับห้องนี้
โอ้กูเหนื่อยเลยสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
สูงที่สุดกับส่วนสูงน้อยที่สุด
อุ้ย
ตื่นเช้าแน่นอนห้องนี้
อะไรนะ
ตื่นเช้าหรือไม่นอน
ตื่นเช้าแน่นอนครับ
ตื่นเช้าหรือยังไม่นอนเดี๋ยวตีเลย ห้องสุดท้าย เหลือใคร
บูมกับเพชร
บูม
วาย
กับเพชร
เออ
โอเค
คุณลุงทั้งคู่ ตายแล้วฉันเห็น list แล้วก็ ปวดหัวแล้วนะ
เอาห้องไหนปวดหัวสุดพี่ก้อง
อ่ะลองจูบ ปวดหัวหมด
คือบูมกับเพชรเนี่ยก็คือ character คือฟ้ากับเหวเลยนะ
ไฟฟ้าไม่ถามดีกว่า
แต่ว่าปิงกับแซมอะห้องนี้ต้องตีกันทุกวัน
คำถามเมื่อกี้ได้ยากไป ห้องไหนสบายใจสุด มีบอสจำหา
ฮาร์ดกับจ
หากันจับ
จริงๆต้องห้องผมสิพี่ก้อง
ำบ้านตลาอีเพชรบอกบ้านทับต้นสลา
นะคนฉลาด
งงแล้ว
น้อย
ใช่ อ่ะเราจะให้ดู list ของเรา เราจะบอกว่า เราจะมีคอนเทนต์ หลังจากที่ประชุมกันแล้ว จำนวน 1 2 3 4 4 episode
อืม
episode ละ3 ชั่วโมง เป็น Walk Week
ร็อกวีค
แข่งกับฟุกกะล่อน1กิจกรรมแน่นมากบอกเลย แต่ขอเตือนเลยนะว่า อย่ามา สนามบิน บอกเลย ไม่งั้น บทลงโทษแสนสาหัส ห้องลูกห้องบ้านพักชนชรากับห้องเด็ก ฉันว่ากันกันกับเลออนก็ไม่เข้าใจกันดีไม่เข้าใจอยู่ดี
ต้องแนะนำตัวกันนะเข้าไปห้อง
ต่างคน ต้องแปลไทยเป็นไทยทั้งคู่ โอ้ย
ห้ามไปแลกห้องกับน้องนะ ถ้าแลกห้อง
มียามเฝ้า
ห้องหกปลุกห้องห้าด้วย
โอเคก็จะเป็นตามนั้นนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปแล้วก็ ไปที่นู่น กัน4 วัน <laughs> แค่คิด โอ้ย โอเค ตามนั้น แล้วก็ แต่ว่าคุณบอสนะครับเขาจะไปเที่ยวก่อน แล้วเขาก็จะกลับมา
ได้ครับ
แล้วก็จะ ไปวันไหนนะเธอตามไปวันไหนนะ
วันที่2ครับ
แปลว่า
ผ่านวัน ที่สาม
วันที่3คุณมีนอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ คืนที่สามเอง
แต่คือพี่ชามคือแม่นมากพูดคนไหนออกคนนั้น
ไม่แม่น แม่นแค่บางเรื่อง
จริงแซม4 วันล้านเหตุการณ์
นี่ตั้งชื่อคลิปได้แล้วเนี่ย พี่พีศูนย์อะ
ตอนนี้แซมอ่ะที่เงียบไปไม่ใช่อะไรร้องไห้อยู่
ช็อก
ขอแค่ขอเดินกลับบ้านก่อน
ทำใจอยู่
เปล่าแซมรีบไปเช็คว่า Agoda โรงแรมนี้กี่บาทเผื่อจองเอง
ย้าย
จองแยก คอนเดียบ โอเค จบก็คือเป็น เดี๋ยวเราก็จะไปเดินทางกัน นะครับ อีกไม่กี่วันแล้ว ฝาก ทุกคนติดตามคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวจะเอารูป
นะครับคอนเทนต์แน่นแน่นอนนะฮะ
อยากขึ้นไปคุยด้วยแต่เน็ตไม่ดีใครก็ช่วย รบกวนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณกันกัน HD นิดนึงนะฮะห่างไกลความเจริญเหลือเกินตอนนี้ โอเคตามนั้น เขาแค่แยกห้องกันเธอเขาเปิดประตูออกมาคงอยู่ด้วยกันแล้ว กลัวอะไรก่อน เดี๋ยวเรารูปมาฝากกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะแชร์ เดี๋ยวจะแจ้งแฮชแท็กด้วยแล้วก็ อยู่นู่นเดี๋ยว จะมา ไลฟ์บ่อยๆ น้องพอยังไม่ได้ไป เพิ่งเข้ามาเอง
เปล่าไม่ให้
ไม่เดี๋ยวน้องพอมีไปเหมือนกันของไปเองบ้านที่บ้านใกล้ๆใกล้ๆเราเลย
ใช่ใช่ แต่เขาไปฮอกไกโดนี่
น้องยังไม่ อยาก แม่กูอะ
เอาล่ะ ตามนั้นนะทุกคน มีอะไรอีกนะเราต้องอัปเดตอะไรอีก ชวนไปดูโดม ใครยังไม่ได้ดูโดมก็ไปดูโดมได้นะฮะ MCHOICE ทำเอง ทำตั้งแต่เป็นพื้นเรียบๆ จนเป็นโดมหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เมื่อวานก็ เป็นมินิคอนจาก น้องนูนิวนะครับ ซึ่งก็คือเพิ่งบินกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วก็มาร้องเพลงให้เราเลย สิ่งที่เราเพิ่งจะรู้ก็คือ คนที่ร้องเพลงเพราะไม่ใช่แค่น้องนะ ตอนน้องให้แฟนคลับร้องเพลงก็คือแฟนคลับร้องเพลงตรงคีย์ร้องเป๊ะมาก งง งมาก ใช่เรา ทำสีเพื่อเตรียมไป แฮร์รี่พอตเตอร์เวิลด์ไปเป็นมัลฟอย
น้องปอย หนึ่ง
รบกวน คุณบอสกับคุณจำเตรียมเพลงไปร้องให้แฟนคลับฟังที่นู่นด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
ลืมรูดซิปคืออะไรวะ
ลืม พูดซิป
ตอนนี้ครับ
โอเคแหละ จบแล้ว แล้วเดี๋ยวเรา จะมาอัปเดตกันใหม่ นะครับทุกคน
ครับบ๊ายบายครับ
บาย เราทำยังไงนะ
ที่ต้องทำแล้วดูไม่ปวดนะ